ส้มโอ ตื่นตื่น ตื่นตื่นทำงานทำงาน
อะไรวะ ใครอะ ฮะ ทำงานเหรอ
ทำงานเลยค่ะ
โอ้
Hello Test
เขาทำขนมกันเสร็จยัง
เสร็จแล้วสงสัย
ตายตายตายเดี๋ยวต้องไปดูก่อนท่านผู้ชมค่ะช่วงโดลเซ่นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาทำขนมเค้กกันอีกแล้วเป็นเครปเค้กนั่นเองนะคะเครปเค้กนี่เป็นเค้กเป็นเมนูเค้กที่สโมชอบมากเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยข้างในครัวเขาไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะคะแล้วก็คุณนัทนี่สงสัยจะกำลังอิ่มอร่อยหรือไม่งั้นก็แบบไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ยไปทำความเดือดร้อนให้เขาอยู่อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อุ้ยตาย
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
ท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือเต็มมากอ่ะพูดเลยคือแน่นอ่ะ
ครับ Welcome to สุคนธาเบเกอรี่
สุคนธาเบเกอรี่หลากสีสันมาก
ใช่ครับ ที่สุดเลย
น่าจะมีสีเหลืองบ้างนะคะ
เดี๋ยวมีมีหลายสีเลยนะครับ
จะได้ครบกันเลยทีเดียวเชียว
ใช่แล้วนะครับ
คุณมาล่วงหน้าคุณมาทำอะไรเมื่อกี้เรายังคุยกันอยู่
คือเอาจริงๆเนี่ยนะฮะ
เออ
เฮ้ย มานี่ มา ครับ มา มา ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนนี้อดีตเคยเป็นดีเจ
เฮ้ยเหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออคือเลยค่ะเลยเลย
ดีเจ เฮ้ยเฮ้ยมึงเลยเลยเลยเห็นไหมมุกมุก
ตตลกดีนะคะ
มุกนะฮะอ่านี่นะครับผมเป็น
อ่าฮะ
เจ้าของนะฮะเจ้าของบ้านนะครับเรียกเจ้าของร้านมาหน่อย
สวัสดีค่ะ เจ้าของบ้าน
เจ้าของร้านอยู่อยู่เนี่ยครับ
อ่ะ อ๋ออ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเจ้าของบ้านอย่างเดียว
พูดอย่างนี้เขาไม่ไล่ออกก็บุญแล้วนะ
Shake up chart
I'm in the motherfucking house.
ยื้อเบนชลาทิศ
แค่เพียงได้เสียเวลา
เพลงประกอบละครทรายสีเพลิง
ได้ยื้อเวลาเพื่อให้เธอไม่จากไปไหน จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะยอมทั้งนั้น แค่เพียงให้เธอคืนมา
แค่เป็นเธอ
ภาพที่ฉันมองเห็นอยู่
ตู่ภพธร
เธอจะรู้บ้างไหม ว่าเธอทั้งสวยและทั้งดูดี โดยไม่ต้องเสริมอะไรก็เซ็กซี่แค่เธอเป็นตัวเองเท่านั้นแค่เป็นเธอคนนี้มันดี
มากกว่ายิ่งกว่าเท่ากับ สแตมป์อภิวัฒน์
แล้วเธออาจได้เจอคนนั้น คนที่จะรักเธอจนหมดใจ คนที่จะพร้อมให้เธอได้มากกว่า
One two three four five I love you Give me five.
Six, seven, eight, nine, I love you every day and night. I love you, oh my
แฟน ลิปตา
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้
โดนละเซ่
ให้แนะนำตัวกันหน่อย
ครับ
ครับ ชื่อเหยี่ยวครับ
เอี่ยวคุณเอี่ยว
ออยค่ะ
คุณออยค่ะ
ครับ คุณนัทครับ คุณนัทชอบเผือกครับ
<laughs> อ๋อเชื่อค่ะค่ะค่ะ
ชอบกินเผือก
คุณเหี่ยวกับคุณออยนะคะกับกิจการสุคนธาเบเกอรี่
ครับ เบเกอรี่
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงชื่อสุคนธาเบเกอรี่
ชื่อเขา
ชื่อจริงค่ะ
ไม่ชื่อจริงนะคะ
เป็นชื่อจริงเลย
คิดยังไงถึงมาทำกิจการเกี่ยวกับเบเกอรี่คะ
อ๋อ ตอนแรกทำงานค่ะ ทำงานประจำอยู่โรงพยาบาล เสร็จแล้วก็ที่โรงพยาบาลนะเขาจะมีแบบเค้กเบิร์ดมันอยู่แล้ว ที่จริงก็เป็นความฝันของเด็กสาวคนหนึ่งนั่นแหละค่ะ ที่แบบอยากทำเค้ก
เด็กสาว
เออ
ทำไมนะ
อ๋อเด็กสาวนะยะ
สี่ปีที่แล้ว
ใช่สิบสี่ปีที่แล้ว
สิบสี่ปีแล้วตอนนี้ยี่แปดก็อายุสิบ
ใช่
<laughs> อย่าไปบอกอายุเขาทำไมล่ะ
สี่ อืม
เสร็จแล้วก็ไปเรียนทำเค้ก
อืม
เรียนทำก็ตอนแรกก็ดูใน YouTube บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ มาหัดทำเองที่บ้าน ทีนี้ก็ไปเสนอที่โรงพยาบาล
อืม
เขาโอเคก็ได้ส่ง
โอ้
โอเคก็ทำมาอยู่ประมาณห้าปีแล้วส่ง
อืม
มัน
ประจำ
work มากเลยอ่ะ
อ๋อ ก็คือทำจริงๆทำทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้ว
อันนี้เขาทำอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วนี่ทำอะไรอยู่
อยู่แล้วไม่ได้ทำครับ
มาทำอะไรกับเขา
<laughs> ก็ก็มาช่วยทีหลัง
เต็มใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ก็เลยเป็นที่มาของสุคนธาเบเกอรี่
ใช่
นั้นตอนแรกคือก็ส่งส่งอย่างเดียวก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้แหละครับเห็นว่ามีการปรับปรุงโครงสร้างเพิ่มเติมด้วยอือฮึก็
ใช่ ตอนแรกก็ต่อต่อเติมค่ะตรงนี้ยังไม่มีก็ต่อเติมออกมาเป็นห้องทำขนมแล้วก็ห้องอบอยู่ด้านหลัง
อือฮึ ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาให้ดูว่าในห้องเนี่ยเขาดูแบบดูน่ารักนะแล้วก็เห็นอย่างนี้เนี่ยเขาแบบมีเรื่องของเทคโนโลยีอะไรมาเกี่ยวข้องหลายๆอย่างด้วย
อืม อืม อืม
อ๋อ modern มากเลยนะฮะ
ซึ่งวันนี้จะให้พวกเราทำทำอะไรนะ เครปเค้ก
เครปเค้ก
อืม
เป็นเครปเค้ก rainbow
อุ๊ยชอบอ่ะ ขอกินอย่างเดียวได้ปะ
เธอก็ชอบกินหมดทุกอย่างแหละ เมื่อกี้ก่อนมานี่เอากะปิมาเรียบร้อยแล้ว
ถ้ากินอย่างเดียวมันง่ายไปครับ
อ๋อเหรอ
กินอย่างเดียวมันง่ายไปเดี๋ยววันนี้ไหนๆก็มาละ
นะฮะ
อืม
อ่าฮะเดี๋ยวจะให้
ทำซะ
ลองแต่งหน้าดู
อ๋อแต่งมาแล้วค่ะจากบ้านแต่ง
decorate ดู
แต่งหน้าศพเหรอ
แต่งหน้าเค้ก
ปาดหน้าเอาโอเค เดี๋ยวเราไปลองทำกัน
อ่า โอเค
rainbow เครปเค้กไปเลยไป
ครับไปเลยนะครับมึงสูงไปมึงต้องอยู่ทางโน้นเดียว
จะมาทอดแผ่นเครปเค้กก่อนครับ
แล้วแล้วสีนี่คือเราผสมเรียบร้อยแล้ว
ใช่ผสมเรียบร้อยแล้ว
ก็เป็นสีผสมอาหารทั่วไป
ใช่ครับ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับผมในส่วนของตัวนี้
อ๋อ
ส่วนผสมเครปเค้กจริงๆแล้วตัวแผ่นแป้งอะมันก็จะมีมีแป้งมีเนยมีนม
อ่าฮะ ครับ
น้ำตาลเท่านี้ที่แบบเรา
อ่าฮะ
โอ้โอ้
เห็นมันเป็นแผ่นๆน่ะคือ เราต้องทอด
ครับ
แผ่นประมาณนี้เองเหรอคะหรือว่าอันนี้เป็นเค้กแบบก้อนเล็กๆอ๋อ
อันนี้เป็นไซส์เล็กสุดเป็นไซส์หนึ่งปอนด์มันจะมีหนึ่งปอนด์สองปอนด์สามปอนด์ไซส์ก็คือตามกระทะ
อ๋อ
มาตรฐานที่เขามีขาย
อ๋อฮะ
ครับ
โอ้ยกลิ่นหอมมาก
ยัง
ยังครับ
เอามันกลิ่นไหมเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะตัวเธอดูสิอ้าว
เฮ้ยอะไรอะทำไมมันแบบว่าสีสันมันเอาเข้า
ครับ
เยอะไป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  ครับ
การจับอะไรเงี้ยตัวแผ่นเนี้ยถ้าเกิดว่ามันให้ให้มัน สะดวกถนัด
ครับ
เพราะว่าต้องใช้มือ
ก็ใช้มืออือฮะ
ถ้าเป็นแบบถุงยางอะไรเงี้ยแบบบางทีกระทะมัน
อืม ถุงยางอะไรครับถุงยางอะไรครับ
ถุงถุงมือถุงมือ
อ๋อถุงมือ
ถุงอ๋อถุงมือ
ยาง
ถุงยาง
ยางอ๋อโอเคกำกวมแล้วเนี่ย
กระทะมันร้อน
อือฮะ
อ๋อครับ
ครับ
อ๋อแล้วก็เอามาผึ่งอย่างนี้
ใช่ก็เนี่ยเรียงไปเรื่อยสิบห้าชั้น
อ๋อ
อือฮึ
แล้วก็ ให้เขาเย็นสักแป๊บหนึ่ง
อือฮะ
เสร็จแล้วก็ถึงจะเอาไป
อ่า
ขึ้นเป็นตัวเค้ก
เอ้ยเขาใช้ช้อนเดียวเป้า
บอกได้คำเดียวว่า
พัง
ร้านเค้กในความฝันหมดแล้ว
ขั้นตอนต่อไปตอนนี้เราจะทำอะไรคะคุณออย
หลังจากที่ทอดเสร็จแล้วใช่ไหมได้เป็นแผ่นแบบนี้
ค่ะ
ก็จะมาปาดครีมค่ะ
อืม
เห็นไหมว่าเขาก็ทอดไม่ดีเหมือนผมเหมือนกันนะ
คือคุณอย่าไปว่าอย่างนั้นเออ
เออเห็นไหมมันเป็นเรื่องของการประสบการณ์อันนี้น่าจะเป็นเหยี่ยวเป็นคนทอดนะเออเห็นไหม
ใช่ค่ะ ตรงนี้เหี่ยวทอดที่จริงถ้าออยทอดแล้วจะกลมสวยกว่านี้
เห็น จริงๆถ้าออยทอดแล้ว
นี่
เยอะ
มันจะแหว่งกว่านี้
ไม่ใช
ใช่่
คือเขามืออาชีพป้า หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้ไปทำเครปเค้กกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รู้สึกยังไงบ้างคุณนัท
ฟินครับ
ฟินใช่ไหม
happy มีความสุขดี
เค้กอย่างอื่นล่ะ เราทำกันไหม
ทำค่ะจะมี butter บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
อืม
ค่ะ black forest อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหมดเลย
ทำทุกอย่างค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับเค้ก
ค่ะ
ใช่
แล้วนอกจากนี้นี่ เมนูใหม่นี่คืออะไรคะ
ตัวนี้ภูมิใจนำสนิมเลยฮะ
เสนอค่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ช้าไปแล้วค่ะ
โทษโทษ
อืม
อืม
อันนี้ครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอนเฟลก
ค่ะ
อบคาราเมล
คอนเฟลกอบคาราเมล
อบคาราเมล
คือจริงๆแล้วไอ้ตัวคอนเฟลกเนี้ยเราก็จะเคยเห็นกันที่ทานเป็นซีเรียลอาหารเช้า
อืม
อือฮึ
ครับแต่ว่าทีนี้เนี่ย
มันจะจืดใช่ไหมอ่า
รสชาติเดิมๆเขาใช่มันจะจืดต้องกินกับนมกินกับอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
อือฮึ
เราก็เลยเอามา
ก็เลยอัดนมเข้าไปข้างในไม่ต้องกินกับนมละคือนมมันอยู่ข้างในเนื้ออยู่แล้วพอกินปุ๊บก็อร่อยทันที
ผิดผิดก็คือเราก็เลยไปลอง search ดูหาดูว่ามีใครเขาทำอะไรยังไงกันบ้าง
อือฮึ
ก็
อืม
ไปเจอวิธีที่เขาเอาคาราเมล
อืม
ครับมาอบกับตัวคอนเฟลกให้มันมีกลิ่นหอมมีรสหวานแล้วก็จะกรอบขึ้น
อืม
ทำไมอยู่ดีๆถึงคิดเอาคอนเฟลกมาทำมาแปรรูปให้มันแบบมีรสชาติที่ดีขึ้นเกิดจากอะไรคะ
อ๋อ
ปกติเป็นคนที่ทานอยู่แล้ว
ใช่ปกติคือผมทานก็ตอนเช้าจะไม่ค่อยมีเวลาทานข้าวเนี่ยก็จะทานพวกซีเรียลพวกอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าทีนี้แบบทานไปนานๆเข้ามันก็เบื่อ
อืม
ก็เลยไป search หาดูครับว่าเขาทำอะไรเป็นอื่นได้ไหมอย่างเงี้ย
อื
ก็เลยไปเจอไอ้ตัวเนี้ย
ม ค่ะ
วิธีทำตัวเนี้ยแล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็ตอนแรกก็แค่แบ่งๆน้องๆเพื่อนๆกันชิมนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ไปๆมาเขาก็เออขายไหมอะไรเงี้ย
อืมเป็นไงบ้าง
ก็เลย ทำส่งขายไปด้วยเลย
ตอนนี้เห็นว่าทำไม่ทันผลิตไม่ทัน
อืม
ใช่ครับ
อืม
ทำไม่ทันก็คือเพราะว่าเรามาอยู่นี่นะครับ <laughs> มาวุ่นเขาเขาเลยทำไม่ทันไง
<laughs> เสียเวลาเขา
เสียเวลาเขา
อร่อยนะคุณกินหรือยัง
กินแล้วครับอร่อย
อืม อร่อยมาก
ลูกเกดอร่อยดีครับ
คอนเฟกไหม
อ๋อคอนเฟก
แล้วนอกจากเหล่านี้ นอกจากการทำเค้กเบเกอรี่ มีคอนฟงคอนเฟกแล้วจะแตกยอดเป็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ตอนนี้ก็ที่จริงก็ทำก่อนจะคอนเฟกก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
ธุรกิจ
ครับเป็น snack box
ฮะ
Coffee Break
Coffee Break
อ๋อนึกออก
ครับ
เบรกก็จะเป็นพวก แยมโลพับพายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อือฮึ
ครับก็คือขนมเบเกอรี่ทั่วๆไปที่เขาเอาไป
ทั่วไปอืม
อือฮึ
จัดเบรก
ทานเป็นเบรกกัน
อือฮึ
อืมอืมอืม
ก็ทำส่งด้วย
ประชุมเอออืมจัดงานเลี้ยงเบรก
ใช่ค่ะ
ครับก็จะมีน้ำส้มมีกาแฟน้ำผลไม้ให้ก็แล้วแต่จะเลือก
ประชุมกัน น้ำส้มนี่คือน้ำส้มสายชูนะครับ
มันเปรี้ยวไป
เออดีไม่แก้ยังยังแก้ให้
ครับ น้ำส้มน้ำส้มคั้นครับ
ผลไม้
เอาน้ำส้มคั้น
ครับ
อร่อยนะน้ำส้มเขาเนี่ย
ค่ะ อร่อย
เขาก็รับเรากับน้ำส้มด้วยนะครับ
เออเออ
อร่อยดีนะฮะอร่อย
ใช่ก็ก็ก็ถือว่าเป็นอีกอีกหนึ่งลายที่แตกออกมา
ใช่ครับ
ได้คิดอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าแค่นี้พอก่อนเหนื่อยแล้ว
ตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็น
ก็เท่านี้ก่อน
อืม
เป็นคอนเฟกต์ตัวนี้ที่บอกว่าจะคิดรสชาติอื่น
อือฮึ
โอ้
ที่นอกจาก
อือฮึ
ตัวคาราเมลเสร็จก็จะเป็น
กล้วยสอดไส้แยมสับปะรด
ของแข็งบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะโนริ
อืม อืม
อ่าอ่าฮะ
ชีสเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วค่อยแบบ ปรุงสูตรขึ้นมาใหม่
อืม
อืม
ต้องคิดคิดค้นก่อนแล้วก็ทดสอบให้น้องๆไปชิมดูก่อน
อันนี้คือฝ่ายคิด
ค่ะ
อันนี้คือฝ่ายไม่คิด อันนี้คือลงมือทำไงตัวเองคิดแล้ว
<laughs> ก็ทำ
ทำครับทำ
นะตัวเองคิดเสร็จปุ๊บแล้วให้เขาทำแล้วกันนะ
ไม่พยายามจะ discredit อยู่ตลอดเวลา
ไม่ได้คิดเครดิตคือชมเพื่อนว่าเพื่อนเป็นคนที่ฟังแฟนอะไรอย่างงี้ไงเออ
และที่สำคัญทั้งคู่คือเขาเป็นคู่รักกันใช่ไหมแล้วก็แบบทำมาห้าปีแล้วว่าคุณลองคิดดูสิแสดงว่าตอนนั้นอายุยังน้อยมาก
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเริ่มต้นการทำธุรกิจตอนนั้น
ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบกลาง
ยี่สิบห้า
อืม
อืมเมื่อห้าปีก่อน
น้อยมากเลยนะคุณ
อันนี้เลขสามมาแล้วเหรอเนี่ยเธอทั้งสองคนเนี่ย
เด็กเด็กอายุยี่สิบห้าแล้วเขาแบบ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
คุณทำอะไรอยู่
ๆดีดลูกแก้ว
เฮ้ยไม่ใช่ดิบลูกแก้วเล่นเกมแล้วนั่งล็อก
เราเข้าใจว่าแบบหลังจากเด็กที่จบปริญญาเนี่ยเขาก็อยู่ในช่วงของการหางานทำใครที่แบบไม่ชอบทำงานประจำเขาก็ต้องหาตัวเองว่าเขาอยากจะทำอะไรแต่นี่คือเขาเจอตัวเองไวมาก
อือหือ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ใช่ไหมคะพอเขาเริ่มสตาร์ทแล้วเขาก็มาได้ไกลนะเพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าให้ทั้งคู่เนี่ยได้พูดอะไรให้สำหรับเยาวชนที่เขาแบบว่าเป็นบัณฑิตจบใหม่แล้วเขากำลังโอ้โหฉันเลือกงานฉันจะทำงานอะไรดีหรือถ้าฉันอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยควรจะมีวิธีหาตัวเองยังไงบ้างให้เจอ
ครับ ครับ อืม อือฮึ
จริงๆก็ช่วงที่เป็นช่วงค้นหาตัวเองอะน่าจะเป็นช่วงมหาลัย
อืมคือให้มันเร็วกว่านั้น
ครับน่าจะเป็นช่วงนั้น ใช่
เร็วกว่าบางคนคือเขาเรียนจบไปแล้วเขาก็พยายามหาตัวเองอยู่
อือฮึ อันนี้คือเจอตัวเองแล้วใช่ปะว่าเป็นผู้ชายแล้วไง ไม่ได้เป็นลองผิดลองถูกมา
เจอก็ไม่นานมานี้ครับสามสี่วันก่อน
อื
จริงจังมาก
มอืม
ช่วงมหาลัยนะก็ กิจกรรมก็จะมีเยอะ
อือฮึ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่า น่าจะลองหาตัวเองดูว่า
อือฮึ
ทำทุกอย่างในกิจกรรมที่มีลองทุกอย่างอันไหนที่คิดว่าไม่ชอบก็ทำไปก่อน
อือฮึ
อืม
เผื่อว่ามันจะชอบขึ้นมาแล้วมันไปได้
อืม
ครับ
อ่า อันนี้ล่ะ
ก็จะเป็นช่วงนั้น
ค่ะที่จริงแล้วคือสิ่งที่ เราทำอะทำทั้งตอนที่เราเรียนหรือว่าทำงานเนี้ยค่ะหาแบบว่าข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตด้วยก็ได้
อืม
เดี๋ยวนี้มันแบบ การสื่อสารนะคะ
อือฮึ
มันเร็วเยอะ
มันเยอะมันเร็วแล้วก็
มันค่อนข้างจะเปิดกว้างนะฮะ
เปิดกว้าง
เปิดกว้าง
เปิดกว้างครับ
เสร็จแล้วเรา สิ่งที่เราชอบอะค่ะเราจะถนัดถ้าเราฝืนทำมันก็ไม่มีความสุขในการทำทำไปด้วยแล้วให้คิดว่าเรามีความสุขมันก็จะมีความสุข
อืม อืมติดต่อติดตามได้ทางไหนบ้าง
อืม
ก็ตอนนี้ที่มีหลักๆนะครับก็จะมีทาง Facebook นะฮะที่สุคนธาเบเกอรี่
ครับ
อืม
นะครับที่ Facebook แล้วก็เบอร์โทรก็ได้ครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับ
ก็คือแบบหลักๆก็คือทาง Facebook แล้วก็เบอร์โทรถ้าแบบไม่หลักล่ะครับ
ครับ ไม่หลักยังไม่มียังไม่ได้คิดไปละ
ยังไม่มีอ๋อ คิดไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทัน
โอเคขอโทษทีขอโทษทีขอโทษที
อันนี้คือจะทุกเม็ดเลยใช่ไหม อ่าโอเคต้องขอบคุณอย่างเป็นทางการนะคะขอบคุณคุณเหยิงคุณออยมากๆขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมัน
ดูสิ
มันหมีตลอดเลยคนเนี้ย
จากหมีตอนนี้กลายเป็นหมูแล้ว
เออนะครับ
นะคะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นฝีมือ
ช่วง Sound Check
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อการ์ตูนค่ะ
การ์ตูนไม่ต้องเขินไม่เป็นไรผิดพลาดกันได้การ์ตูนครับ
ชื่อกิ้งค่ะ กิ้ง
ฝนค่ะ
ฝน
มิวค่ะ
บิวอ่าทั้งสี่คนถามทีละคนชอบเพลงไหน
ชอบเพลงอยู่พี่เบนชลาทิศ
เพราะว่า
สวย พี่เขาสวยไง
อ๋อตกใจนึกว่าชมพี่พี่เบนสวยใช่ปะแล้วเราอะสวยปะ
สวย
เพื่อนเพื่อนว่าไงสวยปะ <laughs> อันนี้เคลียร์กันเองอ่าโอเคคนต่อไปชอบเพลงไหน
ชอบเพลงแฟนค่ะ
แฟนลิปตาเพราะ
เพราะว่าเนื้อเพลงดูน่ารัก
ร้องเพลงดูน่ารักปกติชอบลิปตาอยู่แล้วหรือเปล่า
ชอบ
ชอบนางเอกมิวสิกแม่น้องมิว มิวเขาสวยเหมือนพี่นะ
สวยเหมือนหนูด้วย
<laughs> อ๋อโอเคอันนี้ก็จะสวยตลอดเลย อ่ะคนต่อไปชอบเพลงอะไร
แฟนลิปตา
แฟนลิปตาเหมือนกันเพราะอะไร
ความหมายของเพลงมันน่ารักดี
มีแฟนยัง
ไม่มี
แน่ใจโกหกปะตกนรกนะ
<laughs>
อ่ะโอเคไม่เล้าเหลือคนต่อไปชอบเพลงไหนจ๊ะ
มากกว่า
มากกว่ายิ่งกว่าเท่ากับสแตมเพราะอะไร
มันเนื้อหามันไพเราะดี
เนื้อหาไพเราะปกติชอบสแตมอยู่หรือเปล่า
ก็ก็ชอบ
พี่สแตมคะน้องบอกว่า ตกลงชอบไม่ชอบ
ชอบ
อ่าบังคับชอบโอเคขอบคุณน้องๆค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อป่านค่ะ
น้องปานกับ
ตะนอยค่ะ
ตาน้อยมดตะนอยอย่างเงี้ยเหรออ๋อโอเคป่านกับตะนอยมาไกลมากเมื่อกี้เราแอบสัมภาษณ์กันหลังไมค์ค่ะท่านผู้ชมมาจากที่ไหนนะ
มาจากเชียงรายค่ะ
ชื่อโรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนเทิงวิทยาคม
เทิงวิทยาคมค่ะ เทิง
ค่ะ
วิทยาคม
ระเบิดเถิดเทิงเงี้ยเหรอ <laughs> ใช่ไหมสะกดถูกใช่ปะเทิงวิทยาคมวันนี้มาทำอะไรที่เชียงใหม่
วันนี้มาติวค่ะ
มามาติวมาม่าค่ะ เป็นโครงการติวของมาม่าเนี่ยค่ะ
มาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ค่ะ
ใช่ไหมในโครงการเขามีติวให้ไปสอบเงี้ยเหรอ
ค่ะ ติวฟรีค่ะ
อ๋อ ติวฟรีด้วยโอ้โลดเนาะโอเคมาสัมภาษณ์เรื่องเพลงกันหน่อยนะคะเพลงชอบเพลงไหน
ชอบเพลง one two three four five I love you ค่ะ
อ๋อ Give Me Five เขาเอามา cover ใหม่ พระเอกห้าหนุ่มใช่ไหมเพราะอะไรถึงชอบเพลงนี้
เพราะว่าดนตรีสนุกดีค่ะ
จังหวะมันน่ารักเนาะคนนี้ล่ะ
One two three four five I love you เหมือนกันค่ะ
เพราะ
เพราะว่าเป็นความหมายที่ดีเหมือนชอบใครแอบอะไรนะคะ
อ๋อไม่ไม่ชอบคนร้องมั้งเหรอพระเอกมีตั้งห้าคน <laughs> เหมาหมดชอบใครชอบใครที่สุดมีมีใครบ้างนะมีเวียมีณเดชน์มีมาริโอมีเจมาและเคนภูมิภูมิชอบใคร
มีชอบมาริโอค่ะ
มาริโอเพราะอะไร
หล่อดีค่ะ
หล่อดีคนนี้ชอบใคร
เอาเคนภูมิภูมิก็แล้วกันค่ะ เท่ค่ะ
นะคะโอเคพี่บอกหมดเลยห้าคนพี่ชอบทุกคนเลยนะคะโอเคขอบคุณน้องๆมากขอบคุณค่ะ
The love kick starts again. Starts again. And the love kick starts again. Starts again.
Just be good to me.
Just be good to green. All I need is a woman to be good to me. I'm an easy man, I'm easily pleased, and you provide me with everything that I need. Look, you know I make ends, I grind, so hold on to yours. We're spending mine. Though you try, I never let you buy. But if I was broke, would you still be spending time? Yeah. They say
คู่จิ้นฟินเวอร์
เข้าใจไหม
อะไร
อย่านะอย่านะเออ
อะไรเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
เออบิงวับ
ขาวเนียนสวยใสเปล่งปลั่งตลอดทั้งวันแล้วก็มีออร่าที่สำคัญป้องกันแสงแดดนะคะกับผลิตภัณฑ์ที่ส้มใช้อยู่เสมอเสมอนะคะคุณเคยใช้แล้วนี่จำได้ไหม
เคยใช้ครับตอนที่เราไปออกกำลังกายกันโอ้โหเหงื่อเต็มเลย
เออ
แต่ว่ามันก็บริงขึ้นมา
บริง
มันมันเนียนนะฮะมันไม่เหนียวไม่เหนอะหนะครับ
ค่ะ
ใช่เลยฮะ
นะคะกับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Must Have นะคะ
ครับ
ดี ดี Body White Lotion เรียกสั้นๆ ดีดี
เดี๋ยวกลับไปจะลองใช้ใช้อีก
Shake on Top
Shake on Top อันดับที่ห้า
แค่เป็นเธอ ตู่ภพธร
ว่าเธอทั้งสวยและทั้งดูดีโดยไม่ต้องเสริมอะไรก็เซ็กซี่แค่เธอเป็นตัวเองเท่านั้นแค่เป็นเธอคนนี้มันดีและ
Shake on Top อันดับที่สี่
มากกว่ายิ่งกว่าเท่ากับสแตมอภิวัต
คนที่จะรักเธอจนหมดใจ คนที่จะพร้อมให้เธอได้มากกว่า ยิ่งกว่า
Shake on Top อันดับที่สาม
ยื้อเบนชลาทิศเพลงประกอบละครทรายสีเพลิง
ไปไหน จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะยอมทั้งนั้น แค่เพียงให้เธอคืนมาได้ยื้อเวลาสักนาทีก็มี
Shake on Top อันดับที่สอง
One two three four five I love you Give me five
I love you every day and night I love you oh my darling Oh my darling.
Shake on Top อันดับที่หนึ่ง
แซงลิปตา
แค่อยากให้คุณเปิดหัวใจ รักรักกันไปเดี๋ยวมันก็ชิน Hey yeah yeah อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี
ขอแสดงความยินดี กับสุดยอดระดับเพลงฮิตประจำสัปดาห์ในช่วงของ Check on Top กันก็แล้วกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่มาให้คะแนนเสียงสำหรับเราในสัปดาห์นี้
ครับผม ใช่แล้วครับ
นะคะ แล้วก็มาลุ้นกันต่อว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชาร์ตของเรายังไงกันบ้าง
ครับ
ขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วย นั่นก็คือ
ครับผม สุคนธาเบเกอรี่นะครับ
ชื่อน่ารักมากเลยเนาะ
ขอบคุณด้วย น่ารักฮะ
เออ
ชวนให้คิดถึงหมูกระทะ
<laughs> มันไม่ใช่สิมันต้องเป็นเบเกอรี่สิแล้วตอนนี้ฝนก็ตกแล้วด้วย
<laughs> ไม่ใช่นะฮะ ครับผม
ขอบคุณกับบริษัทดนตรีสีสันจำกัดค่ะ ผลิตสื่อคุณภาพสู่งานโฆษณาสื่อครบวงจรอีเวนท์ทุกรูปแบบ ศูนย์ ห้า สาม แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด ถึง เก้า ค่ะ
ครับผมแอปพลิเคชันนะครับ D S E A S O N นะครับดนตรีสีสันทุกคลื่นกันเลยนะครับผม
อืม
ฟังออนไลน์โดยตรงแล้วก็ฟังผ่านเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีซีซั่น ดอท เน็ต กันได้นะครับผม
อืมถูกต้องนะคะ
นะฮะ
ตอนนี้ฝนตกแล้วดีนะที่ยังมีร่มนะคะ เราควรที่จะเข้าไปหลบฝนกันหน่อยนะคะ
ครับผม คงจะตกนะครับ
อุ้ยตาย
ตอนนี้
เกรงว่าเดี๋ยวเทปหน้าคงป่วยอะนะคะ
ใช่ครับ
ไปดีกว่า ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ
ขอตัวแล้ว
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Shake It Up ไปแล้วค่ะ
Check it out
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
อันอันนี้คือแมงอะไรครับ
อันนี้มันเป็นไก่ครับ
ไก่นะครับ
ครับผม
ผมดูยังไงมันก็ไซอิ๋วกับชาติมาเกิดนะฮะเนี่ย
ถึงขั้นสยิวเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
น่ารักปุ้งปิ้งปุ้ง
โอเค thank you
โอ้ย
อันนี้คือ record เหรอ
เอาไว้ให้ผู้ชายหรือเอาไว้ให้ใคร
ใช่ใช่ใช่ อะไรนะ
ส่งให้ผู้ชายหรือว่าให้ผู้หญิง
เอาให้แฟน
แฟนอ่ะผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ตอนนี้ฝนตกอยู่นะ
อันนี้คือ record ส่งมาให้เลย
เรคคอร์ดส่ง เออส้มโอว่าไงมั่ง
น่ารักค่ะ
น่ารัก
มุ้งฟิงมุ้งมิ้งกุ้งกิ้ง
อวยพรแทนหน่อยสิทำมาแล้ว
ก็ Happy Birthday นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ก็ขอให้มีความสุขในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะกับการดูแลนัตตี้นะคะ
อายนะฮะ เป็นไงมั่ง
ก็สุขสุขภาพแข็งแรง กินดีอยู่ดี ขอให้แฟนหล่อวันหล่อคืน แล้วก็เลิกเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วสักทีนะคะ ก็เป็นผู้ชายให้มันเต็มตัวซะบ้างอะไรบ้างนะคะ
ไปไปนั่งรอไปไปนั่งรอโอเค
หมดแล้วเหรอ
birthday นะจ๊ะทำทำไว้ให้ไม่เหมือนไก่ก็
อยู่ดูรักแฟนมากเลย
ไก่ครับไก่
ไก่ใช่ไหม
ไก่ครับ
เออครับเออไก่ก็ไก่เออก็ birthday ไม่มีอะไรให้ก็ไม่อยู่ด้วยกันเนาะพี่ birthday ให้กับไก่แล้ว